สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของปริศนาที่เรียกได้ว่าเป็นปริศนาแห่งวิทยาศาสตร์กันดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องราวของการวิวัฒนาการของสัตว์นั่นเอง กว่าเราเนี่ยจะเป็นมนุษย์เฮ้ยเราเป็นอะไรมาก่อน หรือว่ากว่าแมวเนี่ยจะเป็นแมวนะตอนเนี้ยสมัยก่อนเป็นยังไง เราเนี่ยไม่สามารถย้อนเวลากลับไปดูเมื่อล้านปีก่อนได้ถูกไหมเราอาจจะต้องค่อยๆศึกษาแกะรอยจากร่องรอยทาง ดี เอ็น เอ จากฟอสซิลจากวัตถุต่างๆจากข้อมูลต่างๆที่เราหามาได้ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าไก่เนี่ยที่เรากินไก่ทอด เค เอฟ ซี ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่โอ้โหเมนูไก่อร่อยเหลือเกินนะไก่ทอดข้าวเหนียวอย่างเงี้ยโอ้โหไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยมากไก่เนี่ยมันมีที่มาจากอะไรทุกคนไก่เนี่ยจริงๆแล้วมีที่มาเนี่ยนะครับที่มันแบบดูจะน่าสะพรึงแล้วก็ดูเกรียงไกรดูยิ่งใหญ่มากกว่าที่เราคิดไว้เยอะแน่นอนไก่เองเนี่ยนะครับผมเขาเชื่อกันว่ามีวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์กลุ่มที่เรียกกันว่าซีโรซอเรียเจ้าไดโนเสาร์จำพวกนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นไดโนเสาร์ประเภท T-Rex หรือว่า Velociraptor ซึ่งมันก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่แบบว่ามักจะโผล่มาในหนังถูกไหมแล้วก็เป็นไดโนเสาร์ที่ดูแบบดุดูโหดเป็นแบบไดโนเสาร์ตัว iconic ของโลกอะ่ะแล้วคิดดูมันได้วิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนกลายเป็นไก่จนกลายเป็นนกในปัจจุบันทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเลยครับผมก็เรียกได้ว่ามันรอดชีวิตมาจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ถูกไหมจากอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหกสิบล้านปีก่อนแล้วมันก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดนั่นแหละโดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญได้มีการเจอจากการวิจัยล่าสุดในคราวนี้นะครับผมที่เกิดขึ้นโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิลีในการที่จะเปลี่ยนไก่เนี่ย reverse evolution ไปย้อนวิวัฒนาการกลับไปให้มันกลายเป็นรูปแบบดั้งเดิมที่มันเคยเป็นก่อนที่จะมาเป็นไก่มันเป็นไดโนเสาร์มาก่อนและในการทดลองนี้มันก็ได้เปลี่ยนไก่ให้กลายเป็นไดโนเสาร์จริงๆนะครับโดยการตัดต่อยีนพันธุกรรมที่มีชื่อว่า ไอ เอช เอช ซึ่งมันทำให้รูปลักษณ์ของไก่เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นการย้อนกลับเปลี่ยนไก่ให้กลายเป็นไดโนเสาร์อีกครั้งนะครับผมครั้งนี้เองไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการลองทำแบบนี้นะครับในคราวแรกที่ลองทำเองเนี่ยนะครับผมก็มีการเปลี่ยนจมูกของไก่เนี่ยให้มีลักษณะกลายเป็นจมูกของไดโนเสาร์หรือว่าดัดแปลงพันธุกรรมเปลี่ยนวิธีการเดินทำให้ไก่เองเนี่ยเดินแบบทีเล็กก็ทำมาแล้วนะครับในคราวนี้เองเนี่ยได้เปลี่ยนส่วนขาของไก่ให้กลายเป็นขาไดโนเสาร์นั่นเองและท่านผู้ชมการทดลองนี้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับผมซึ่งนั่นก็แปลว่ายิ่งยืนยันทฤษฎีที่ว่าไก่เนี่ยมีวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์จริงๆโดยการเปลี่ยนแปลงในคราวนี้เองเนี่ยนะครับผมมันได้เปลี่ยนข้อต่อกระดูกน่องของไก่ไปนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยกระดูกน่องของไก่อ่ะมันจะสั้นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ยาวลงไปถึงกระดูกข้อเท้าแต่หลังจากการตัดต่อยีนนี้เข้าไปเนี่ยนะครับผมปรากฏว่าตัวอ่อนของไก่เนี่ยสามารถพัฒนากระดูกน่องออกมา ให้ยาวไปจนถึงกระดูกข้อเท้าได้เหมือนกับไดโนเสาร์เลย ก็เรียกได้ว่ามีเท้าแบบเดิมที่มันเคยเป็น มีเท้าแบบไดโนเสาร์ไปเลยนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นลักษณะสำคัญที่บ่งชี้ว่านี่เป็นไดโนเสาร์จำพวกซีโรซอเรีย แล้วถามว่าการทดลองนี้เนี่ยมีขึ้นไปทำไมนะครับผม เฮ้ย มันทำมาเพื่อที่จะเปลี่ยนไก่ให้กลายเป็นไดโนเสาร์จริงๆอย่างนั้นเหรอ คำตอบก็คือไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับผม เขาไม่ได้ต้องการที่จะสร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาใหม่ สร้าง Jurassic Park ขึ้นมา แต่มันเป็นการศึกษาแล้วก็พยายามค้นหาความลับ ค้นหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสัตว์นั่นเอง ซึ่งการพิสูจน์แบบนี้การทำแบบนี้ก็เหมือนเป็นการยืนยันนะครับผมที่เฮ้ยมันน่าจะมีรากฐานมาแบบที่เราเชื่อนั่นแหละ แต่อีกหน่อยเนี่ยก็ไม่แน่นะครับผมถ้าหากว่าเทคโนโลยีการตัดต่อพันธุกรรมเนี่ยมันก้าวไกลขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นไดโนเสาร์ตัวเป็นๆเหมือนกัน เรียกได้ว่าหนัง Jurassic Park เนี่ยอาจจะกลายเป็นจริงขึ้นมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไป ก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ